สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานชุดรางนะครับ ชุดนี้ก็มีอยู่ประมาณสี่สิบกว่ารางนะครับ ก็เตรียมจัดส่งให้วันนี้ทั้งหมดนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งไว้นะครับ วันนี้ก็เป็นคิวส่งของวันพุธนะครับ ชุดรางอาทิตย์หนึ่งผมจะส่งอยู่สองรอบนะครับ วันพุธกับวันเสาร์นะครับ นี่คิวรอบวันพุธก็ประมาณสี่สิบกว่ารางนะครับ ชุดรางก็จะมีอยู่สี่แบบนะครับรางกลมตันเหลี่ยมตัน แล้วก็รางสเปคเดียวขอบกระจกแล้วก็รางปืนศูนย์นะครับ ราคาเดียวกันทั้งหมดนะครับเลือกได้นะครับต้องการรางตัวไหนความยาวของรางก็มีเมตรยี่เมตรสามเมตรสี่นะครับ ราคาชุดรางนะครับถ้าเป็นปีกโรลเลอร์นะครับ ก็จะมีรางไกเซฟปีกโรลเลอร์ แถมขาจับท่อ พี วี ซี ให้แล้วก็ลูกดอกหนึ่งลูก ราคาชุดนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถ้าเป็นปีกค้างคาวราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ถ้ารางเซาะล่องไกล่องปีกจะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับรางเปล่านะครับเซาะล่องไกล่องปีกแล้วก็ลดน้ำหนักให้ นะครับ ต้องการแบบไหนก็สั่งมาได้นะครับหรือว่าจะเอาแต่ราง ไม่เอาไกเอาแต่เอาปีกก็ได้หรือว่าเอารางเอาไกไม่เอาปีกก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับต้องการแบบไหนก็ลองสั่งมาได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูงานใกล้ๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท เก้าสองเก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับเป็นไลน์ตัวใหม่นะครับเป็นไลน์เพจ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า อีกเบอร์หนึ่งก็จะเป็นศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปดนะครับ จะโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาก็ได้นะครับตามนี้เลยถ้าเป็น Facebook ก็จะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ ชื่อเฟซนะครับ นี่ก็ชื่อลูกค้านะครับ ก็จดไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ระบบไกก็จะเป็นแบบฝังรางนะครับ เป็นไก safe นอกระบบสปริงนะครับ safe นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นปีกค้างคาวนะครับ ประมาณสิบเอ็ดรางนะครับราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับปีกค้างคาว โซนนี้ก็จะเป็นปีกโรลเลอร์นะครับ ปีกโรลเลอร์จะเป็นแบบฝังล้อฝังลูกปืนนะครับ ล้อก็จะลื่นๆนะครับ นี่นะครับ ฝังลูกปืนนะครับ บนล่างนะครับ เดี๋ยวมาให้ดู นี่นะครับ ชุดรางนะครับ นี่เป็นรางกลมตัน แบบนี้ก็เป็นรางสเปคเดียวขอบกระจกนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นรางปืนศูนย์นะครับ ใส่ลูกจากด้านปลายรางนะครับ ตัวนี้เหลี่ยมตันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต้องการตัวไหนก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ นี่นะครับ สนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ นี่นะครับ จะโทรมาหรือว่าแอดไลน์มาก็ได้นะครับ สนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ รอไม่นานนะครับ สองสามวันนะครับ เต็มที่ มีเก็บปลายทางนะครับ ถ้าเก็บปลายทาง มีค่าบริการเพิ่มหนึ่งร้อย ถ้าโอนก่อนก็คือถ้าสมมุติเป็นปีกชุดรางปีกโรลเลอร์ราคา พันแปดร้อย ถ้าโอนก่อนก็ราคาตามนี้เลยส่งให้ฟรี แต่ถ้าเก็บปลายทางก็จะมีค่าบริการเพิ่มอีกหนึ่งร้อยนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ